ค่ะ Wimol ฝันว่า เอ่อ เขามาบอกว่าเขาอะดูดวงเป็น เป็นนักโหราศาสตร์ เดี๋ยวจะทำนายโชคชะตาให้ Wimol ก็
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ Wimol ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Wimol ก็จะมาเล่าเรื่องหลอนๆ เรื่อง เรื่องที่ Wimol Wimol ประสบพบเจอมากับตัวเอง ประสบการณ์โดยตรง ที่ Wimol ไม่ได้เล่ามานานแล้ว เดี๋ยว Wimol จะกลับมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม Wimol ก็ได้ฝันว่ามีผู้ชาย เอ่อ ลักษณะผิวสองสีค่อนข้าง ค่อนข้าง เอ่อ ผิวออกดำๆนะคะ แต่ไม่ดำมาก เอ่อ นุ่งขาวห่ม นุ่งขาวห่มขาวก็ไม่ ไม่ ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นพราหมณ์นะคะ แต่ว่าท่านนุ่งขาวห่มขาวทั้งชุด แล้วก็ เอ่อ อายุก็ไม่เยอะค่ะ ประมาณสัก อายุประมาณสักไม่ถึง หกสิบ ปีค่ะ Wimol ฝันว่า เอ่อ เขามาบอกว่าเขาอะดูดวงเป็น เป็นนักโหราศาสตร์ เดี๋ยวจะทำนายโชคชะตาให้ Wimol ก็ไม่ได้ว่าอะไร Wimol แต่ว่าเขาก็พูดมาคำนึงว่า เอ่อ วันที่หนึ่ง เอ่อ เดือนกรกฎาคมนี้ คนที่อายุ สามสิบเก้า จะสูญ จะ จะเสียชีวิต เออ ก็เสร็จแล้ว อ่า Wimol ก็ฝันสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว Wimol ก็ตื่นขึ้นมาก็จำ จำแม่นเลย แล้วก็ Wimol ก็ไปทำงาน ไปทำงานแล้วก็ไปเล่าเพื่อนๆ เอ่อ เพื่อนๆที่บริษัทที่ในออฟฟิศฟังว่า เนี่ย Wimol ฝันอย่างงี้นะ อะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครสนใจ คือหมายถึงเหมือน เหมือนกับว่าคนฝันเลอะเทอะอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้สนใจ แต่ Wimol น่ะกลับไม่คิดเรื่องว่าใครจะมาตายอะไรเงี้ย Wimol กลับคิดเป็นโชคเป็นลาภขึ้นมา Wimol ก็ไปซื้อ ไปซื้อหวยใต้ดิน ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ไปซื้อหวยใต้ดิน ซื้อ หนึ่งสามเก้า Wimol จำได้แม่นเลย ซื้อ สามร้อย คูณ สามร้อย อืม เสร็จแล้วพอถึง แต่ พอถึงวันหวยออก อ่ะ Wimol ไล่เล่าข้ามนะคะ Wimol ซื้อ ตอนนั้น Wimol ยังไม่ได้ซื้อ หนึ่งสามเก้า Wimol น่ะ ฝันเสร็จแล้วก็เดินทางไปไหว้ พระที่ ไปไหว้หลวง เอ่อ วัดพนัญเชิง หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง แล้ว Wimol ก็ขอโชคจากท่าน เอ่อ Wimol ขอโทษท่านว่า ขอ เอ่อ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ แล้ว Wimol ก็ แล้วหนู หนูก็จะกลับมา เอ่อ ทำบุญ ถ้าหนูมีโชคมีลาภ ถูกหวยถูกรางวัลอะไรเงี้ย Wimol จะกลับมาทำบุญที่วัดนี้อีกครั้งหนึ่ง เอ่อ Wimol ก็เสี่ยงโชค เสี่ยงทายไปไหว้พระ เสร็จแล้ว Wimol ก็กลับบ้าน แล้ววันถึงใกล้วันหวยออก Wimol ก็ซื้อลอตเตอรี่ไปค่ะ สามร้อยคูณสามร้อย ซื้อ ซื้อหวยใต้ดินนะคะ เสร็จแล้วพอถึงเวลาหวยออก Wimol ตกใจมากเลย หวยออก สามเก้าหนึ่ง Wimol ถูกโต๊ด สามร้อย บาท เป็นเงินจำนวนประมาณ สามหมื่น บาท แต่ว่าทุกคนที่ Wimol ไปเล่าให้เขาฟังเนี่ย เขาไม่ได้สนใจ Wimol เลย เขาไม่ได้สนใจ แต่ Wimol น่ะกลับถูกคนเดียว เออ เสร็จแล้ว Wimol ก็กลับไปทำบุญที่ เอ่อวัด วัดพนัญเชิงไปทำบุญไปจำนวน จำนวนหนึ่งอะค่ะ จำนวนหนึ่งแล้วก็ เสร็จแล้ว มันมีสองสองคนนะที่ Wimol ฝันถึงท่านคนนี้ผู้ชายคนนี้ แล้วก็ Wimol ก็ถูกลอตเตอรี่เหมือนเดิม เดี๋ยว Wimol จะกลับมาเล่าว่า ผู้ชายคนนี้คือใคร แล้วก็มีตัวตนจริงๆแต่ไม่ใช่ว่าเป็นมนุษย์เป็นอะไรนะคะท่านเป็น ท่านเป็นเออเหมือน เหมือนกับที่มา อยู่ก่อนอยู่กับก่อนที่ Wimol จะมาปลูกบ้านตรงนี้เดี๋ยววัน เดี๋ยวคลิปหน้า Wimol จะมาเล่าเรื่องถึงเอ่อท่านผู้ชายคนนี้ว่าท่านเป็นใคร นะคะ เออ จบแล้วค่ะเดี๋ยววันหลัง Wimol จะมาเล่าคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ